สวัสดีค่ะ วันนี้มีโปรชุดเซตมาแบ่งนะคะ เป็นเซต4ต้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นชุดนี่หนูจะรวมค่าส่งให้ไปเลยนะคะ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อนะคะ จดชื่อชุดได้เลยนะคะ เป็นชุดที่ 1 2 3 4 5 แบบนี้นะคะ รับชุดไหนสามารถแจ้งได้เลยนะคะ เบอร์โทรจะอยู่ ด้านบนนะคะ เบอร์ 0642824363 นะคะ โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะ เพิ่มเพื่อนได้นะคะ สามารถติดต่อได้ตลอดเลยนะคะ เป็นโปรพิเศษจัดชุดมาให้ต้อนรับเดือนมีนานะคะ โปร4ต้นค่ะ วันนี้หนูให้ไปราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ชุดละ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ได้4ต้นไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่1นะคะ ที่หนูเนี่ยค่ะถ่ายให้อยู่หน้ากล้องนะคะ ต้นแรกนะคะ ให้ไปเป็นดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้คือ พญามัจจุราชนะคะ1ต้น โทนเข้มๆนะคะ นี่1ต้นนะคะ วางยากนิดนึงค่ะ ทางเดินหนูเป็นหินนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นบอนเก่าค่ะ มีบอนเก่านะคะ สีเข้มๆนะคะ แล้วก็จะมีพวก ลูกๆเขาอีกนะคะ แต่ว่าเป็นลูกพันธุ์อื่นนะคะ นี่เป็นกอไปเลยเป็นพุ่มนะคะ ให้ไปหมดนี่เลยนะคะ แล้วก็จะมีนางรากสดนะคะ แผงนะคะ ตัวนี้จะไม่ป้ายนะคะ อยู่ในเซตที่1ค่ะ เอาไปเซตละ300 บาท มีปลายทางนะคะ300 บาทส่งฟรีนะคะ ต่อไปเป็นชุดที่2นะคะ เดี๋ยวขยับตัวนี้หน่อยมันบังนะคะ นี่ชุดที่2ประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีดารานพรัตน์นะคะ1ต้นนะคะ ดารานพรัตน์หน้า original นะคะ หน้าที่จดทะเบียนนั่นเองนะคะ ป้ายมาแล้วสวยเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น กะลาโหมนะคะ1ต้นนะคะสำหรับกะลาโหมจะเป็นไม้โทนเข้มๆนะคะ เดี๋ยววางดีๆก่อนเดี๋ยวถังคว่ำไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ไม้เก่าไม่ทราบชื่อนะคะ ใบแข็งมากนะคะเนี่ยค่ะหนูจับอยู่ใบแข็งมาก แล้วก็เป็นไม้กระดูกนะคะ ต้นใหญ่ๆเลยเนี่ยค่ะ นี่1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีสะเก็ดดาวนะคะ1ต้น อันนี้จัดอยู่ในเซตที่2นะคะ สนใจเซตไหนสามารถสั่งได้นะคะ เซตละ300ส่งฟรีนะคะ รวมค่าจัดส่งนะคะ วันนี้ทุกเซตก็จะใส่ดารานพรัตน์ไปให้นะคะ เป็นพิเศษโปรพิเศษเลยค่ะ ต่อไปเซตที่3นะคะ เซตที่3ก็จะมีลูกไม้ไก่นะคะ ใบพิ้วๆ ตัวนี้จะเป็นโทนแดงนะคะ เส้นใบออกดำค่ะ ตัวนี้สวยมากนะคะ เป็นพุ่มดีนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เมืองสิชนนะคะ1ต้นนะคะ เมืองสิชนไม้เก่าหายากนะคะ ตัวนี้ใบแข็งแล้วก็จุดเขาจะเป็นสีแดงบนพื้นใบมานะคะ ยังไม่หมดค่ะจะมีเทพคีรีนะคะอันนี้แอบติดป้ายมาบ้างแล้วด้วยนะคะแข่งก็ป้ายนะคะมีป้ายขึ้นใบบ้างนะคะตัวนี้เทพคีรีด้วยนะคะหนึ่งต้นต้นใหญ่มากนะคะ นี่แล้วก็ ยังไม่หมดค่ะมีดารานพรัตน์อีกนะคะหนึ่งต้นอยู่ในเซตที่3นะคะก็คือได้ไปทั้งหมดนี่เลยนะคะ300 บาทส่งฟรีนะคะรวมค่าจัดส่งค่ะเซตละ300นะคะวันนี้ คุ้มๆเลย เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ ให้ดูภาพรวมนะคะได้หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ4สายพันธุ์นี่ค่ะอันนี้เป็นเซตที่4นะคะเซตที่4ก็จะมีดารานพรัตน์นะคะหนึ่งต้นป้ายสวยๆฟอร์มสวยๆทุกต้นเลยนะคะต้นใหญ่ๆเลยนะคะตัวนี้ดารานพรัตน์แล้วก็จะมีอันนี้มีชื่อว่าอรุณชนะนะคะอรุณชนะข้างในเขาจะมีความกัดชมพูหน่อยนะคะอรุณชนะไม้กาบนะคะตัวนี้ช่อสวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซูสีไทยฮาวนะคะสีแดงนะคะหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีต้นนี้นะคะ ก็จะเป็น เดี๋ยวได้แป๊บหนึ่งนะคะเป็น หยาดฝนนะคะหนึ่งต้นเป็นช่อเลยนะคะแล้วก็จะมีลูกไม้เปอะขาวนะคะหนึ่งต้นนะคะ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้มันเป็นเนี่ยค่ะลูกไม้ตัวนี้นะคะเป็นไม้ผ่านะคะถ้าจำไม่ผิดสวยมาก อันนี้ให้ไปอยู่ในเซตที่4นะคะก็จะมีทั้งหมด4กระถางเลยแต่ว่าได้ไปทั้งหมดเซตนี้จะได้5สายพันธุ์นะคะได้ลูกไม้ไปด้วยเพราะกระถางนี้มี2ต้นคู่นะคะอยู่ในเซตที่4ค่ะแค่ดารานพรัตน์ต้นเดียวนี่ก็คุ้มมากๆเลยนะคะต้นใหญ่มากค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นเซตที่5นะคะเซตที่5เซตนี้ก็จะมีลูกไม้ค่ะไม้ตัวนี้นะคะจะเป็นพื้นออกน้ำตาลแดงนะคะแล้วก็เม็ดขาวใหญ่ๆนะคะหนึ่งต้นนะแล้วก็จะมีดารานพรัตน์นะคะหนึ่งต้นนะคะป้ายสวยๆเลยนะคะต้นใหญ่นะคะดารานพรัตน์แล้วก็จะมี อันนี้หงดรุณนะคะนี่รวบใบให้ดูเลยนะคะหงดรุณหนึ่งต้นนะคะแล้วก็จะมีบอนกาบเป็นกอนะคะหนึ่งกอเลยนะคะสวยมาก นี่ค่ะต่อไปชุดที่6นะคะชุดที่6เริ่มต้นแรกเลยนะคะให้ทิพวารีนะคะหนึ่งต้นนะคะทิพวารีใบใหญ่ใบแข็งเริ่มเป็นชั้นมาแล้วนะคะนี่ค่ะ ใบใหญ่เลยแล้วก็อาคามานี่เลยดารานพรัตน์นะคะหนึ่งต้นนะคะป้ายสวยๆเลยอันนี้ให้ทั้งทิพวารีทั้งดารานพรัตน์เลยนะคะก็คือได้ทั้งแบบป้ายและไม่ป้ายสองตัวนี้ไปเลยนะคะดารานพรัตน์ป้ายสวยๆนี่ค่ะแล้วก็จะมีลูกไม้หูยกเปิดชมพูนะคะสีหวานๆเลยนะคะตัวนี้ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะหนึ่งต้นนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีชมพูทวีปนะคะหนึ่งต้นชมพูทวีปเนี่ยเขาป้ายมาแล้วแล้วก็ข้างในเนี่ยเขาจะกัดนะคะที่หนูเคยบอกว่าตรงเขียวเนี่ยเขาไม่ได้เขียวธรรมดานะคะเขียวแล้วก็กัดชมพูมาอีกนะคะคือสวยมากใบแข็งนะคะอ้าวแอบมีเห็นต้นนี้อีกหนึ่งต้นอันนี้จะเป็น อ๋อเป็นยักษ์ลนพักนะคะ1ต้นมันอยู่ในกระถางเดียวกับชมพูทวีปนะคะให้ไปด้วยกันเลยอันนี้อยู่ในเซตที่6นะคะเซตละ300บาทค่ะอุ้ยสวยสวยทุกเซตเลยค่ะวันนี้นี่ค่ะอันนี้เป็นเซตที่7นะคะเซตที่7ก็จะมีแดงๆเลยนี่คือเจ้าหญิงนะคะเจ้าหญิง1ต้นนะคะแล้วก็จะมีดารานพรัตน์นะคะ1ต้นนะคะชุดละ300รวมส่งทุกชุดเลยนะคะส่งฟรีไม่มีค่าจัดส่งแล้วนะคะสำหรับโปรจัดชุดวันนี้นะคะนานๆจะมาจัดทีนะคะใครสนใจสามารถสั่งได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นเทพคีรีแต่อันนี้จะไม่ป้ายค่ะเขาจะแผงนะคะสีจะออกเหลือบนะคะเป็นน้ำตาลเหลือบเขียวนะคะก้านแข็งใบแข็งมากนะคะมีแข้งนะคะตัวนี้เป็นไม้กาบนะคะแล้วก็จะมีศิลาหุ้มทองนะคะตัวนี้แอบมีติดด่างนิดหน่อยนะคะก็พี่ๆต้องไปลุ้นเปิดใบต่อไปนะคะจะเป็นแบบไหนนะคะสวยมากเนี่ยค่ะโทนเข้มๆแอบมีติดด่างนิดหน่อยนะคะอันนี้เซตที่7นะคะเซตที่7นี่หนูให้ดูลาย อันนี้นะคะเป็นเซตที่8นะคะจะมีดารานพรัตน์นะคะ1ต้นนะคะแล้วนี่แล้วก็จะมีพญามัจจุราชนะคะเข้มๆเลย1ต้นนะคะ เนี่ยค่ะต้นสวยๆเลยนะคะอันนี้ใบแข็งมากนะคะสำหรับพญามัจจุราชนี่ค่ะดูฟอร์มเขานะคะแล้วก็จะมีอันนี้นะคะ นี่หนูผ่ามาแต่ว่าจริงๆมันเป็นเหมือน จูกัดเหลียงนะคะแต่ผ่ามาอันนี้มันออกใบยาวมาบ้างนะคะแล้วก็เป็นฟอร์มพุ่มฟอร์มกอสวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นไม้ผ่าจากจูกัดเหลียงนะคะกลายเป็นใบยาวเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวรอดูตอนโตอีกทีหนูก็ขายได้นามไม้ผ่าแผงไปแล้วกันนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะ รากทะลุดีมากเลยนะคะ1ต้นนะคะแล้วก็จะมีอันนี้นะคะ นี่ ชมพูทวีปนะคะ1ต้นป้ายมาแล้วแล้วก็กัดชมพูแล้วด้วยนะคะอันนี้จัดอยู่ในเซตที่8นะคะเซตที่8เนี่ยค่ะใบนี้สวยนะคะนี่ ก็ลองเลี้ยงดูนะคะเพราะว่ามันเป็นฟอร์มกอมาแล้วนะคะเป็นพุ่มแดงสวยเลยอันนี้จะเป็นเซตที่9นะคะเซตที่9ก็จะมีดารานพรัตน์นะคะต้นสวยๆเช่นเดิมนะคะ1ต้นนะคะเดี๋ยววางดีๆก่อนมันเป็นวางบนหินนะคะอันนี้นะคะเป็นวันนี้มีใบไผ่มาใส่เซตให้ด้วยนะคะนี่เป็นไผ่สีหวานค่ะขอบจะอมแบบว่า เขาเรียกอะไรอมเข้มนิดนึงนะคะอมม่วงนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ ม่วงน้ำตาลนะคะใบไผ่สีชมพูหวานๆเผื่อใครอยากลองไปปลูกนะคะก็สามารถเลือกไม่ถูกนะคะเลือกจากเซตได้เลยนะคะเซตจะคุ้มมากนะคะอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะสีเปอะชมพูนะคะใบใหญ่ๆนี่ค่ะแล้วก็ยังไม่หมดค่ะมีบอนเก่านะคะกระดูกเข้มๆนะคะ1ต้นด้วยนะคะอันนี้จะเป็นก้านดำๆใบแข็งๆเลยนะคะ นี่ค่ะ การแข็งใบแข็งนะคะเพราะว่ามันเป็นบอนเก่าไม่มีชื่อนะคะตัวเนี้ยเป็นไม้กระดูกนะคะ แล้วก็อ่ะครบแล้วนะคะอันนี้เซตที่9นะคะเซตที่9เดี๋ยวหนูลุกยืนถ่ายให้ดูเนี่ยค่ะ ต่อไปชุดที่10นะคะวันนี้มีมา10ชุดด้วยกันใครสนใจชุดไหนนะคะเลือกชมได้เลยนะคะวันนี้พิเศษให้เลยนะคะชุดละ300บาทส่งฟรีนะคะรวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อยนะคะได้ดารานพรัตน์ต้นใหญ่ๆไปเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นดารานพรัตน์นะคะเซตที่10แล้วนะคะตัวนี้เซตสุดท้ายของวันนี้นี่ค่ะดารานพรัตน์1ต้นเป็นพุ่มสวยค่ะไม้ตัวนี้อย่างที่หนูบอกนะคะเขาจะเป็นพุ่มดีนะคะไม่ยืดสูงนะคะเนี่ยค่ะ ตั้งแต่แบบใบพุ่มดีมากเลยนะคะแล้วก็แบบแทบไม่ต้องจับใบเลยนะคะ อ่ะไปต้นอื่นต่อนะคะมัวให้ชมความสวยของดารานพรัตน์นะคะมันสวยจริงๆนะคะตัวนี้เป็นลูกไม้หูยกเปิดชมพูนะคะ1ต้นนะคะแล้วก็มีตัวนี้ค่ะเป็นลูกไม้นะคะ นี่ถ้าจำไม่ผิดเขาคู่ฝักกับดาบซามูไรนี่แหละนะคะตัวนี้นะคะเป็นลูกไม้ที่กัด เขียวแดงนะคะใบยาวนะคะเป็นใบไผ่เหมือนกันแล้วก็จะมีเมืองหนองคายนะคะอันนี้อยู่ในตับจังหวัดนะคะเม็ดแดงนะคะพื้นออกขาวเปิดเขียวนิดหน่อยนะคะเส้นใบจะเขียวนะคะอันนี้ชุดที่10นะคะชุดที่10ก็สำหรับวันนี้นะคะสนใจชุดไหนนะคะสามารถเลือกชมได้เลยนะคะวันนี้ก็เป็น โปรพิเศษนะคะต้อนรับเดือนวันนี้วันที่1มีนานะคะก็จัดพิเศษให้เลยนะคะสำหรับใครที่สั่งซื้อนะคะก็เดี๋ยวจะมีของแถมไม่ให้ทุกบ้านเลยนะคะพิเศษให้แถมบอนให้นะคะแต่ว่าหนูขออนุญาตคะให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะ ตัดใบแล้วก็ใส่ถุงไปให้เลยต้นใหญ่ๆนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเพียงเท่านี้ใครสนใจก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะเผื่อว่าหนูมีโปรดีๆมาแบ่งอีกนะคะก็จะได้ทันนะคะมีทั้งหัวบอนสีนี่หัวบอนโปรหลักสิบเลยนะคะล่าสุดที่หนูจัดไปคือวันที่14กุมภาพันธ์นะคะก็หัวละ14บาทเท่านั้นพี่ๆได้ไปเริ่มงอกกันแล้วใช่ไหมคะก็วันนี้นะคะก็มาจัดเป็นชุดเซตบอนสี4ต้นให้นะคะก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะหรือว่าใครจะรับชุดเซตบอนสีนะคะพร้อมกับต้นบอนที่ลงคลิปเมื่อช่วงกลางวันก็สามารถไปพร้อมกันได้เลยไม่เสียค่าส่งเพิ่มนะคะก็สามารถย้อนกลับไปชมได้ค่ะเป็น EP ที่500เท่าไหร่เนี่ยแหละค่ะประมาณนั้นนะคะก็สามารถย้อนกลับไปชมได้หรือใครหาไม่เจอก็สามารถทักหนูมาได้นะคะวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ